พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวกับผมในเช้าวันอาทิตย์วันนี้นะครับ เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในข้อพระคัมภีร์2โครินธ์ครับบทที่4ข้อที่7ถึงข้อที่18นะครับพี่น้องที่มีพระคัมภีร์เราเปิดพระคัมภีร์และอ่านไปด้วยกันนะครับแล้วก็ดูไปด้วยกันนะครับหรือเปิดจากมือถือก็ได้นะครับ2โครินธ์ครับบทที่4ข้อที่7ถึงข้อที่18นะครับ แต่เรามีของล้ำค่านี้อยู่ในภาชนะดิน เพื่อให้เห็นว่าฤทธิเดชอันเลิศนั้นเป็นของพระเจ้า ไม่ได้มาจากตัวเรา เราเผชิญความยากลำบากรอบด้านแต่ก็ไม่ถูกบดขยี้ เราสับสนแต่ก็ไม่หมดหวัง เราถูกข่มเหงแต่ก็ไม่ถูกทอดทิ้ง เราถูกตีให้ล้มลงแต่ก็ไม่ถูกทำลาย เราแบกความตายของพระเยซูไว้ในร่างกายเสมอ เพื่อว่าชีวิตของพระเยซูจะปรากฏในร่างกายของเราด้วย ข้อที่11นะครับเพราะว่าเราที่มีชีวิตอยู่นั้นถูกมอบไว้กับความตายอยู่เสมอ เพราะเห็นแก่พระเยซู เพื่อชีวิตของพระเยซูจะปรากฏในร่างกายเนื้อหนังที่ต้องตายของเรา ฉะนั้นความตายจึงกำลังทำการอยู่ในเรา แต่ชีวิตกำลังทำการอยู่ในท่านทั้งหลาย และเรามีใจเชื่อเช่นเดียวกับที่เขียนไว้ว่าข้าพเจ้าเชื่อฉะนั้นข้าพเจ้าจึงพูด เราก็เชื่อฉะนั้นเราจึงพูดด้วย เรารู้ว่าพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูองค์พระเป็นเจ้าเป็นขึ้นมานั้น จะทรงให้เราเป็นขึ้นมากับพระองค์ด้วย และจะทรงพาเราเข้าเฝ้าพร้อมกับท่านทั้งหลาย เพราะว่าทุกๆสิ่งก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ของท่าน เพื่อว่าเมื่อพระคุณมาถึงคนจำนวนมากขึ้นการขอบพระคุณก็จะมีมากขึ้นอันเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ข้อที่16นะครับ ฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อ แม้ว่าสภาพภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่สภาพภายในนั้นก็ได้รับการเปลี่ยนใหม่อยู่ทุกๆวัน เพราะว่าความยากลำบากชั่วคราวและเล็กน้อยของเราจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์มากมายอย่างไม่มีที่เปรียบ เราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็น แต่เอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์ พี่น้องครับนี่เป็นพระคัมภีร์ใน2โครินธ์นะครับที่อาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายถึงผู้เชื่อนะครับในเมืองโครินธ์พี่น้องอาจารย์เปาโลกำลังให้ภาพเปรียบเทียบครับ ระหว่างของที่มีค่ามากๆกับภาชนะดินพี่น้องครับภาชนะดินนะครับ ก็คือเปรียบก็คือคำตรงตัวเลยครับทำจากดินนะครับเป็นภาชนะดินเผานะฮะทำจากดินอาจารย์เปาโลกำลังเปรียบเทียบตัวท่านซึ่งก็คือตัวเราด้วยนะพี่น้องครับในฐานะผู้เชื่อนะครับว่าเราก็เปรียบเหมือนกับภาชนะดิน จริงๆแล้วภาชนะดินก็มีประโยชน์นะครับเอาไว้ใช้สอยได้ แต่อาจารย์เปาโลให้ภาพที่ตรงกันข้ามครับเปรียบเทียบที่ตรงกันข้ามเป็นพาราด็อกซ์ว่า จริงๆแล้วมีของมีค่ามากเลยก็คือข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์อยู่กับเราด้วยพี่น้องเราเป็นผู้อารักขา ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้า ที่อยู่ในที่เราเปรียบเหมือนกับภาชนะดินนะครับซึ่งจะไร้ค่าทันทีเมื่อเทียบกับของที่มีค่าที่อยู่ในภาชนะดินนั้นพี่น้องครับ ของที่มีค่าที่สุดนะครับก็คือข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองพี่น้องพระเยซูเคยเปรียบเทียบนะครับว่าแผ่นดินของพระเจ้า มีค่าเหมือนกับไข่มุก พี่น้องจำคำเปรียบเทียบนั้นได้ไหมครับคำอุปมาของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับว่าแผ่นดินของพระเจ้าเปรียบเหมือนกับของที่มีค่าเป็นไข่มุกนะครับที่ พ่อค้ายอมขายทุกอย่างเพื่อที่จะแลกมาซึ่งไข่มุกเม็ดงามเม็ดนั้นพี่น้องหรือ แผ่นดินของพระเจ้านะครับเปรียบเหมือนกับขุมทรัพย์ที่พบแล้วในผืนแผ่นดินผืนนั้นนะครับเขาขายสมบัติที่เขามีทั้งชีวิตครับเพื่อที่จะไปซื้อที่ดินนั้นเพื่อจะได้ครอบครองขุมทรัพย์นั้นพี่น้องกับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับอยู่กับเราแล้วครับพี่น้อง อยู่ในภาชนะดินที่เป็นตัวเรานี่นะครับและตัวเราจริงไม่มีค่าใดเลยครับเมื่อเทียบกับ ข่าวประเสริฐคุณค่าของข่าวประเสริฐที่เราเป็นผู้อารักขาอยู่พี่น้องครับพี่น้องอาจารย์เปาโลได้เปรียบเทียบอย่างนี้นะครับว่า ความจริงแล้วนะครับ เราเนี่ย เหมือนกับว่า มีของมีค่าอยู่ และตัวเราเนี่ยเป็นเหมือนภาชนะที่เราเผชิญความยากลำบากรอบด้านนะเผชิญความทนทุกข์เหมือนชีวิตของท่านนะครับท่านเผชิญการทนทุกข์ท่านบรรยายเงี้ยว่า เผชิญความยากลำบากรอบด้านแต่ก็ยังไม่ถูกบดขยี้ สับสนแต่ไม่หมดหวัง ถูกข่มเหงแต่ไม่ถูกทอดทิ้ง ถูกตีให้ล้มลงแต่ไม่ถูกทำลายนะอาจารย์เปาโลบอกว่าเราแบกความตายของพระเยซูไว้ในร่างกายเสมอ เพื่อที่ชีวิตของพระเยซูจะปรากฏในร่างกายของเราด้วยพี่น้องตลอดทั้งชีวิตของอาจารย์เปาโลนะครับเมื่อท่านพบกับพระเยซูคริสต์เจ้าท่านตรากตรำนะครับตรากตรำในการประกาศข่าวประเสริฐครับ ตรากตรำในการที่ท่านนั้นจะนำแผ่นดินของพระเจ้ามานำ ข่าวดีของที่มีค่าก็คือข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับไปมอบให้กับคนทั้งหลายพี่น้องครับ พี่น้องและอาจารย์เปาโลก็ทราบนะครับว่าความตายกำลังทำการอยู่ในชีวิตของท่าน แต่ว่าท่านก็พูดเช่นกันในข้อที่12นะครับแม้ความตายกำลังเกิดขึ้นในร่างกายของท่านและในร่างกายของพี่น้องกับผมด้วยนะครับ ทุกวันนี้เรากำลังนับถอยหลังนะพี่น้องครับแม้ว่าเราจะ คิดเรื่องนี้หรือไม่คิดเรื่องนี้ก็ตามนะครับชีวิตเรากำลังนับถอยหลังครับไปสู่ความตายแต่อาจารย์เปาโลหนุนใจครับในข้อที่12นะครับบอกว่าความตายกำลังทำการอยู่ในร่างกายของเราก็จริงแต่ชีวิตก็กำลังทำการอยู่ในท่านทั้งหลายพี่น้องครับชีวิตได้เกิดขึ้นนะครับในบรรดาผู้เชื่อที่อาจารย์เปาโลได้ ได้สร้างชีวิตของเขาขึ้นมาครับได้ประกาศข่าวประเสริฐขึ้นพี่น้องนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้หนุนน้ำใจนะครับว่าให้เรานั้นเลียนแบบชีวิตของท่านนะครับที่เรามีของมีค่าที่อยู่ ในร่างกายของเรานะครับและร่างกายนี้เป็นเพียงของชั่วคราวครับพี่น้อง เปรียบเทียบไม่ได้เลยครับกับศักดิ์ศรีนิรันดร์นะครับที่เราจะได้รับเมื่อเราไปอยู่กับพระเยซูคริสต์เจ้าพี่น้องอาจารย์เปาโลเปรียบเทียบนะครับว่าท่านไม่ย่อท้อเลยครับในการประกาศข่าวประเสริฐในการรับใช้พระเจ้า แม้ว่าสภาพภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไปข้อที่16นะครับ แต่สภาพภายในนั้นได้รับการเปลี่ยนใหม่ในทุกๆวันพี่น้อง แม้ว่าสภาพภายนอกร่างกายของท่านครับร่างกายของอาจารย์เปาโลนี่ ถูกเรียกว่าทนทุกข์อย่างมากนะครับตาสายตาของท่านมองแทบจะไม่เห็นเลยนะครับพี่น้องครับน่าจะเกิดจากว่าท่านถูก หินขว้างนะครับถูกโบยตีนะครับหินขว้างจนกระทั่งเกือบเสียชีวิตอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนนะครับเกี่ยวกับร่างกายของท่านหรือว่าตอนที่ท่านพบกับพระเยซูคริสต์เจ้านะครับที่มีแสงสว่างส่องจ้าอาจจะทำให้สายตาของท่านฝ้าฟางไปนะครับท่านต้องถูกโบยตีท่านถูกทนทุกข์ครับแต่ท่านบอกว่าสภาพภายนอกของท่านทรุดโทรมไปไม่เป็นไรแต่สภาพภายในนั้นของท่านได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ในทุกๆวันพี่น้องอาเมนนะครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าอาจารย์เปาโลบอกนะครับว่าความยากลำบากนั้นเป็นเพียงเรื่องชั่วคราวครับเปรียบเทียบไม่ได้เลยกับศักดิ์ศรีนิรันดร์และอาจารย์เปาโลได้สอนเรานะครับว่า ให้เราใส่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับแทนที่จะใส่ใจในสิ่งที่มองเห็นครับเพราะท่านบอกว่าสิ่งที่มองเห็นนะครับไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์ พี่น้องครับสิ่งที่เรามองเห็นในทุกวันนี้นะครับวันหนึ่งมันจะเสื่อมสลายไปครับวันหนึ่งมันจะไม่เหลือเลยพี่น้องครับแต่สิ่งที่มองไม่เห็นคือข่าวประเสริฐความรักของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าครับที่บัดนี้ตอนนี้ยังมองไม่เห็นครับแต่จะเป็นสิ่งที่เป็นถาวรนิรันดร์พี่น้องให้เรามีความฉลาดนะครับเหมือนที่อาจารย์เปาโลได้สอนเรานะครับความฉลาดฝ่ายวิญญาณก็คือว่าเราลงทุนครับในสิ่งที่มองไม่เห็น ในสิ่งที่เป็นถาวรนิรันดร์ในสิ่งที่เป็นคุณค่าทางจิตใจครับในแผ่นดินของพระเจ้าในลักษณะชีวิตของเรานะครับสิ่งภายนอกนั้น ก็จะมีแต่สูญสลายไปครับไม่ยั่งยืนพี่น้องครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับให้เราใส่ใจในข่าวประเสริฐใส่ใจในงานรับใช้ของพระเจ้านะครับอาจารย์เปาโลได้ย้ำอีกทีนะครับใน2โครินธ์บทที่12นะครับว่าความอ่อนแอของท่านอยู่ที่ไหนนะครับพระคุณของพระเจ้าก็มีเพียงพอเสมอพี่น้อง เราขอบคุณพระเจ้านะครับแม้ว่ากายภายนอกของเรานะครับจะทรุดโทรมไปไม่เป็นไรพี่น้องครับเพราะยังไงนะครับวันหนึ่งเราก็ต้องจากไปอยู่ดีครับพระคัมภีร์บอกนะครับว่ามาจากดินแล้วก็ไปสู่ดินครับแต่ให้ภาชนะดินนี้นะครับที่ดูเหมือน ไร้ค่าเมื่อเทียบกับข่าวประเสริฐของพระเจ้าที่อยู่ในภาชนะนั้นพระเจ้าเลือกที่จะใช้เราพี่น้องครับให้เรา มีส่วนในแผนการความรอดของพระเจ้าครับในสิ่งที่มีค่าที่สุดในจักรวาลนี้เลยนะครับก็คือข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะนั่นคือองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราครับพี่น้องครับที่อยู่ในชีวิตของเราพี่น้องขอบคุณคุณพระเจ้านะครับให้เราขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับสิ่งที่พระเจ้าได้มอบไว้กับเราแล้วและเราสัตย์ซื่อนะครับในการประกาศข่าวประเสริฐในการรับใช้พระเจ้าครับ ในการนำแผ่นดินของพระเจ้าเกิดขึ้นมากมายครับเพื่อที่คนจำนวนมากจะขอบพระคุณพระเจ้าและถวายเกียรติพระเจ้าครับอาจารย์เปาโลได้บอกอีกทีนะครับในข้อที่15บอกว่าเพราะว่าทุกๆสิ่ง ก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ของท่าน เพื่อว่าเมื่อพระคุณมาถึงคนจำนวนมาก ขึ้นนะครับการขอบพระคุณก็จะมากขึ้นด้วยเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้เราใช้ภาชนะดินของเรานี่นะครับที่ดูเหมือนไร้ค่านะครับในการถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ครับให้คนจำนวนมากได้รับรู้ถึงพระคุณความรักของพระเจ้าผ่านภาชนะดินนี้แหละครับสรรเสริญพระเจ้าให้เราขอบคุณพระเจ้าแล้วเราอธิษฐานร่วมกันนะครับ พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงโปรดใช้ภาชนะดินที่ดูเหมือนจะไร้ค่าและนับวันจะเสื่อมถอยและถดถอยลงไปคือร่างกายของเรานี้ ในการประกาศในการรับใช้พระเจ้าในการอารักขาสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในจักรวาลนี้คือข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้าคือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระบิดาเจ้า ขอให้เรานั้นได้มีโอกาส ได้รับใช้พระเจ้าตลอดชั่วอายุของภาชนะดินนี้พระบิดาเจ้าความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงชั่วคราวและเทียบไม่ได้เลยกับศักดิ์ศรีนิรันดร์พระบิดาลูกขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ให้โอกาสลูกในการได้ใช้ภาชนะดิน ที่ตามองเห็นในการลงทุนเพื่อสิ่งที่ตามองไม่เห็นคือสิ่งที่มีค่าที่สุดคือข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้าคือแผ่นดินของพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์เจ้าและลูกอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับอันนี้เป็นพระคุณของพระเจ้านะครับที่พระเจ้าใช้เราครับที่เป็นเพียงภาชนะดินที่ไร้ค่าพี่น้องเทียบไม่ได้เลยครับกับการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์พี่น้องดังนั้นชีวิตของเรานะครับจึงต้องเป็นชีวิตที่ไม่ได้อยู่เพื่อตัวเราและคนไม่จำเป็นต้องมองที่ตัวเรานะพี่น้องแต่ให้ชีวิตของเรานะครับเป็นชีวิตที่ชี้ไปที่ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้าครับคือของมีค่าล้ำค่าที่อยู่ในชีวิตของเราครับและภายในของเรานะครับจะรับการเปลี่ยนใหม่อยู่ทุกๆวันครับ เป็นสิ่งที่มีค่าและสดใหม่ขึ้นทุกวันเป็นกายใหม่ครับซึ่งเมื่อวันหนึ่งนะครับเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาครับเราจะมีร่างกายใหม่เราจะได้รับร่างกายใหม่ครับที่เป็นถาวรนิรันดร์สรรเสริญพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้าครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องในวันอาทิตย์นี้นะครับ